ตำรวจอุทัยธานีจับกุมเยาวชนร่วมการตั้งแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีและชัยนาทค่ะ พลตำรวจตรีธวัชชัยยิ่งเจริญสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีพร้อมตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานีแถลงข่าวการจับกุมแก๊งขโมยรถโดยผู้ที่ถูกจับมีสี่คนเป็นเยาวชนอายุเพียงสิบหกปีใช้ชื่อว่าแก๊งสี่สิงห์ขนองนาตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์ในเขตจังหวัดอุทัยธานีและชัยนาทก่อนนำไปชำแหละเอาอะไหล่เพื่อแต่งรถซิ่งแล้วนำไปขายหรือแลกกับรถคลาสสิกที่กำลังนิยมในหมู่วัยรุ่นและมีคอนเซปต์ว่าใจถึงพึ่งได้ลักรถลักไก่อุทัยชัยนาทถ้าเจอรถลักรถถ้าเจอไก่ลักไก่ถ้าเจอทั้งรถเจอทั้งไก่ก็ลักทั้งไก่ลักทั้งรถโดยตำรวจจับกุมได้พร้อมรถจักรยานยนต์ของกลางและเศษซากรถจักรยานยนต์ที่รอจำหน่ายและไก่ชนหนึ่งตัวผู้ต้องหาทั้งหมดรับสารภาพว่าตระเวนก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ในเขตจังหวัดอุทัยธานีมาแล้วหลายครั้งซึ่งตำรวจจะสืบสวนขยายผลต่อไป